Hi guys สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราอยู่ที่ศูนย์การค้ายูดีทาวน์จังหวัดอุดรธานี วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอเค งั้นพวกเราก็ไปรับชมกันได้เลย สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asian Nations หรืออาเซียนของพวกเราเนี่ยก็คือการองค์การทางรัฐภูมิรัฐศาสตร์ และเศรษฐกิจใน ในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยมีสิบประเทศรวมกันก็คือ กัมพูชา ไทย พม่า บรูไน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ลาว เวียดนาม แล้วก็มาเลเซียครับ ทั้งสิบประเทศรวมกัน หลังจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ประเทศในสมาชิกอาเซียนได้เพิ่มขึ้นหนึ่งเป็นสิบประเทศ โดยหลังจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในเดือนธันวาคม ได้มีการลงนามในกฎบัตรอาเซียนทำให้สมาคมอาเซียนเนี่ยมีเหมือนสหภาพยุโรปมากยิ่งขึ้นครับ คำขวัญของสมาคมอาเซียนนะครับก็คือหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์ แล้วก็หนึ่งประชาคมนะครับ one vision one identity and one community อัตลักษณ์ของอาเซียนนะครับก็คือการที่พวกเราเนี่ยมีค่านิยมเดียวกัน มีความเชื่อเดียวกันความปรารถนาเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันที่เพื่อที่เราจะได้บรรลุเป้าหมายตามที่เราต้องการนั่นเองครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ อาเซียนนอกจากจะมี สิบ ประเทศที่เป็นสมาชิกแล้ว แล้วก็ยังมีการเจรจากับประเทศที่อยู่นอกอาเซียนด้วย เพื่อมีเพิ่มประสิทธิภาพในด้านเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ศักยภาพในการแข่งขันกับภูมิภาคอื่นๆค่ะ เราจะแบ่งรวมเป็นอาเซียนบวกสามบวกหกแล้วก็บวกเก้านะคะ อาเซียนบวกสามค่ะ ก็คือจีน เกาหลีใต้และญี่ปุ่น อาเซียนบวกหกนะคะ ก็คืออาเซียนบวกสามแล้วก็บวกเพิ่มมาอีกประเทศก็คือ อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ค่ะ ต่อไปอาเซียนบวกเก้านะคะ ก็คือกลุ่มอาเซียนบวกหกแล้วก็บวกเพิ่มไปอีก รัสเซียสหรัฐอเมริกา และแคนาดาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์ของอาเซียนนะคะ สัญลักษณ์ของอาเซียนก็คือรวงข้าวสิบรวงมาติดกันค่ะ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่าให้สิบประเทศในสมาชิกของอาเซียนค่ะ มีความผูกพันด้านมิตรภาพและความเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
ก่อนจากกันไปนะครับ วันนี้พวกเราก็มีเพลงอาเซียนร่วมใจมาให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ไปฟังกันเลย
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ